ดีใช้ปุ๋ยสิบลูกนี้เหลือเจ็ดลูก
ปุ๋ยแพงไหมตอนนี้
ปุ๋ยก็แพงเป็นน้ำแดงๆขึ้นมาช่วยได้เยอะ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มานั่ง นะครับอยู่ในแปลงนาข้าวนะครับอ่า ช่วงเย็นๆเขียวๆสวยๆแบบนี้ดูแล้วก็ชื่นใจครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นางนฤมลสิงห์คำค่ะ
พี่ณฤมลสิงห์คำ
ค่ะ
อ่าเจ้าของแปลงนาข้าวเนาะ
ค่ะ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ยี่สิบไร่ค่ะ
โอ้ทำตั้งยี่สิบไร่เลยนะ <laughs> นะครับตรงนี้อยู่เขตตำบลอำเภอจังหวัด
ตำบลอ่างศิลาอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อืมนะครับอ่ะแล้วข้าวรอบนี้เราลงข้าวพันธุ์อะไร
ข้าวกขสิบห้าค่ะ
เก้ากขสิบห้า
ค่ะ
อืมนะครับ อ่ะข้าวอายุกี่วันละตอนนี้
สี่สิบห้าวันค่ะ
สี่สิบห้าวันแล้ว
ค่ะ
นะครับอ่ะเข้าประเด็นเลย ที่ถืออยู่เนี้ยใช้มากี่ปีแล้ว
สองปีแล้ว <laughs> ใช่ค่ะ
สองปีแล้ว สรุปเลยว่ามันดีไหม
ดี
ดี
ค่ะ
เพิ่มเพิ่มผลผลิตให้เราไหม
เพิ่มเพิ่มผลผลิต
เพิ่ม อ่าลดต้นทุนลดไหม
ลดค่ะ
ลดนะแต่ก่อนใช้ปุ๋ยกี่ลูก
ใช้ปุ๋ยสิบลูกนี้เหลือเจ็ดลูกค่อยลดลงมา
เหลืออยู่เจ็ดลูกอ่าค่อยๆค่อยๆลดลงมา
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก็ต้องลดลงไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ปุ๋ยแพงไหมตอนนี้
ปุ๋ยก็แพง
แพง
ใช่
<laughs> อ่านะครับอ่ะ โฟร์ทรี อะมิโนโกใช้มาก่อนหน้านี้เนาะ นะครับทราบมาว่ารอบนี้ใช้
ค่ะ
four soil ด้วย
ใช่ค่ะ
เอามาช่วยเรื่องอะไร
ช่วยเรื่องดินเป็นสนิมค่ะ
ตรงไหน
ตรงท้ายสระโนนค่ะ
ท้ายเลย
ค่ะ
นะครับ
จะเป็น
มันเป็นยังไง
มันเป็นน้ำแดงๆขึ้นมา
อืมนะครับ
อืม มันช่วยได้เยอะ
อ่าช่วยยังไงครับช่วยยังไง
ช่วยให้ต้นข้าวมันดีขึ้น
อืม
เออ ต้นแข็งแรง
อ่า แต่ก่อนที่ว่ามันไม่ดีที่มันเป็นน้ำแดงๆตรงท้ายๆเนี่ยอาการข้าวมันเป็นยังไง
ต้นข้าวมันจะไม่แข็งแรง มันจะเป็นใบเหลืองๆลง
อืม
ใบเหลือง
นะครับ
ตอนนี้มันเขียวแล้ว ตั้งแต่ใช้ไอ้นี่มา
อืมเสมอกันเป๊ะเลย
ใช่
อ๋อเนี่ยเต็มผืนเลยครับ
ค่ะ
นะครับแสดงว่าแต่ก่อนมันข้าวขึ้นไม่เต็มผืน
ใช่ค่ะ
อืมใช้ไปกี่ครั้งตอนนี้
ใช้ไปสองครั้งแล้วค่ะตอนนี้
สองครั้งแล้ว
ค่ะ
อ่านะครับและแน่นอนก็ต่อไปก็ฉีดพวกนี้ตามสเต็ปของเขา
ค่ะ
นะครับการเอากลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี เนี่ยไม่ว่าจะเป็น โฟร์ทรี อะมิโนโก โฟซอย มาใช้เนี่ยคิดว่ามันสิ้นเปลืองไหม
ไม่ค่ะ
อืม
มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย อันนี้เราชอบ <laughs> ใช่
อืม ชอบใช่ไหม ชอบความปลอดภัยด้วย
ใช่
อ่าดีกว่าใช้เคมีที่มันอันตรายต่อสุขภาพเราเนาะ
ค่ะ
นะทำนาเราก็ต้องปลอดภัยด้วยใช่ไหมไม่ใช่เอาแต่ผลผลิตอย่างเดียว
ใช่ ใช่
อ่าแต่แน่นอนว่าตอนนี้ปุ๋ยเคมีก็แพงยาเคมีอะไรก็แพงนะครับถ้าเราลดได้เราก็อยากจะลดเนาะ
แพ ง ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับถือว่าประสบการณ์ของ พี่นฤมลไม่ธรรมดาครับใช้กลุ่ม โฟร์ทรี มาสองปีแล้ว
ใช่
และรอบนี้ก็เสริมด้วย four soil
ค่ะ
ปรับสภาพดินตรงที่เป็นน้ำสนิม
ค่ะ ค่ะ
อ่านะครับขอให้ได้ผลผลิตมากขึ้นมากขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่นฤมลมากครับแชร์ประสบการณ์นะให้กับพวกเราได้ฟังนะครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปขอให้ได้ผลผลิตมากนะอ่านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ